ผู้เสียหายถูกฟันแขนและนิ้วเกือบขาดก็เข้าร้องต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดพังงาค่ะ เพื่อให้เร่งติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุ หลังจากที่คดีไม่มีความคืบหน้าและถูกข่มขู่ซ้ำล่าสุดนะคะก็ได้รับแจ้งจากตำรวจว่ามีการตั้งข้อกล่าวหา การพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับผู้ที่ก่อเหตุแล้ว ภรรยาผู้เสียหายเข้าร้องเรียนต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดพังงา ช่วยเร่งติดตามคดีสามีของเธอที่ถูกนายธีรยุทธ ฮิรัน ใช้มีดฟันแขนและนิ้วเกือบขาด เมื่อค่ำวันที่ 8 สิงหาคม หลังแจ้งความแล้วคดีไม่คืบหน้า และถูกข่มขู่ซ้ำ ขณะที่นายธีรวัฒน์แก้วพิทักษ์ปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองพังงา พร้อมนางนิสานาถเรืองผลผู้ใหญ่บ้าน ไปสอบถามเหตุการณ์ดังกล่าวกับภรรยาผู้เสียหาย ทราบว่าผู้ก่อเหตุและผู้บาดเจ็บเป็นญาติกัน บ้านอยู่ใกล้กัน คืนเกิดเหตุเกิดทะเลาะวิวาทกัน จนเกิดเหตุดังกล่าว ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรทุ่งคาโงกว่าขณะนี้ได้ควบคุมตัวนายธีรยุทธ์พร้อมแจ้งข้อกล่าวหา พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ครอบครองอาวุธปืนไม่มีทะเบียน และใบอนุญาตบุกรุกเคหสถานโดยมีอาวุธปืน พร้อมนำตัวฝากขังศาลจังหวัดพังงา และยื่นคัดค้านการประกันตัว
ลืมนะน้องนะ
ซึ่งเบื้องต้นนายธีรยุทธ์ให้การภาคเศษ
ว่าออกมาเสร็จเรื่องเสร็จราวก็ค่อย